อ้าว สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับผมอยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพรหมพิสัยนะครับช่วงนี้ทางห้างก็จัดพระพุทธรูปมาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับใน ช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนี่เรามาที่นี่เราก็ต้องมาที่ห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับพี่น้องพามาชมทองใหม่ๆสวยๆนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่เรามีอะไรกันบ้างนี่นะครับ มา สวัสดีเจ๊นำนะคะสวัสดีน้องเจนนะครับนี่ ครับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในทางร้านเราเตรียมอะไรพิเศษครับ เจ๊นำ
ก็เตรียม ทองลายใหม่ๆ
มีทองใหม่ๆสวยๆนะครับ
ค่ะสวยๆมาสวยๆมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวแนะนำให้ดูเลยค่ะว่า
จ้า จ้านี่นะครับ
มี
ช่วงนี้อาจจะแบบว่ากลับบ้านมาเรามาอยากมาเมืองทองหรือว่ามาซื้อไม้มาเปลี่ยนหรือมาเพิ่มน้ำหนักก็มาได้เลยนะครับจ้าเอาขอดู1 บาทสวยๆครับ โอ้เส้นใหญ่มากเลย
ลายนี้ก็จะเป็น
นี่มีแบบสั้นแบบยาว
นี่ตัวอย่างทอง1 บาทก็จะมีเยอะอยู่
อันนี้ 1 บาทนะครับ สวยมากสวยมากลายใหม่ๆเลย
แล้วก็ดูสร้อยคอ2 บาท
เส้นใหญ่ๆ ครับ นี่เส้นใหญ่ๆเส้นสั้นๆมีทุกแบบนะครับ ขอดู สร้อยคอ2 บาทนะครับเพื่อใส่บาทหนึ่งมันเบาไปเอามาเพิ่มน้ำหนักเป็น2 บาทแน่นะครับ
2 บาท
โอ้สวยมากสวยมาก
นี่ลาย
นี่จะเป็นงานลงยา สวยมากเลยลายใหม่ๆนะครับอันนี้แบบเป็นประดับพลอยขาวด้วยเป็นประดับเพชร สวยมากเลย
ตัวนี้งานเพิ่งเข้าใหม่นะ
จ้างานเข้าใหม่เลยนะครับนี่ รอต้อนรับทุกท่านนะครับในช่วงปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอันนี้ สร้อยคอ2 บาทนะครับ มา ทีนี้ ใส่2 บาทละเบื่อแล้วจะเพิ่มเป็น3 บาท <laughs> มาเลยครับมาเลย โอ้เส้นใหญ่คือ5 บาทเลยพี่น้อง อลังการงานสร้างนะครับ
บาท
ห้างทองแม่ประเทือง3เจ๊นำจัดให้นะครับอันนี้3 บาทนะครับ โอ้เส้นนี้สวยมากเลยลาย นี่นะฮะ เป็นลายแบบว่าลายอิตาลีลายเม็ดข้าวนะครับ สวยมากสวยมาก อันนี้สำหรับคน ที่ว่าชอบเส้นใหญ่ๆ มานะครับ โอ้ยขอดูเส้นนี้หน่อยโชว์หน่อยเป็นไงเส้นใหญ่มากเลยอลังการมาก เอามืออื่นนี่แหละมืออื่นถึกเลขพี่น้อง ขออนุญาต จองเส้นนี้ไปเลยนะครับมืออื่นถึกเลขจะมาเอานะครับ3 บาทนะครับวันนี้บาทละเท่าไหร่ครับน้องเจน อ๋อประมาณ27,800นะครับเอาประมาณ30,000ใช้อยู่จ้ะถือว่าราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ายังไม่สูงถึง30,000นะครับพี่น้องมาชมกันก่อนได้นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างสร้อยคอนะครับ1 บาท2 บาท3 บาทนะครับ เดี๋ยวดูข้อมือนะครับ ข้อมือสวยๆเนาะนะครับพี่น้อง มา ร้านเปิด
3 บาทค่ะ
นี่ร้านเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง1 ทุ่มนะครับ อันนี้ข้อมือ3 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อลายใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ อันนี้ข้อมือ3 บาทนะครับ
ลายผู้ชายก็มีนะคะเลดลายเลดผู้ชาย
เนี่ยดูลายเลสผู้ชายนี่ ใส่เท่ๆนะครับ3 บาทนี่แข็งแรงเลยแน่นๆ ขอดู2 บาทมา นี่ได้มาชมทองสวยๆเอาข้อมือจะได้รับเงินรับทรัพย์ นี่ข้อมือ2 บาทนะครับโอ้2 บาทก็ดูใหญ่2 บาทก็ดูใหญ่มากเลย นี่งานนี้สวยนะครับอ๋อ โอ้โชว์ตรงนี้ ต้องหันหน้า <laughs> เพราะว่าจะเป็นเพชรด้วยประดับเพชรด้วยนะครับ งานละเอียดสวยมากสวยมาก เป็นดาวกับหัวใจนะครับ แล้วก็ประดับ เป็นพลอยขาวเนาะเป็นรัสเซียนะครับสวยมากเลย
ใช่ค่ะเป็นรัสเซีย
ดูแข็งแรง นะครับ2 บาทก็มีเลสมังกร อ๋ออันนี้จะเป็นออกเป็นงานสีทองคำขาวนะครับ
ตัวคำขาว
แต่งทองคำขาว ดูที่สวยๆขอดู1 บาทค่ะนี่มา1 บาทก็เส้นใหญ่จ้าครับ อันนี้จะเป็นข้อมือ1 บาทนะครับ อ๋ออันนี้สวยว่าเป็นคาเทียคาบห่วงโอ้สวยมากเลยสวยมาก
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้1 บาทนี่ลายใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย ลายนี้สวยลายนี้สวยชอบชอบชอบ
ใช่
ดูดีดูดีหรือว่าจะเป็นลายมาตรฐานลายตะไบลายเลสมีนะครับ แบบตันแบบใหญ่หน่อยก็มีนะครับ
สำหรับคน
นี่นะครับ
อวบก็มีนะคะ
จ้า
เส้นยาว
แบบยาวๆสำหรับคนอวบดีนะครับจ้าแวะเข้ามาชมกันก่อนได้นะครับ ที่ห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจนำนะครับ อยู่ที่ห้างบิ๊กซีอสรพรหมวิสัยนะครับพี่น้องเปิด9 โมงเช้านะครับ ปิด1 ทุ่มนะครับ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับแวะมาได้นะครับ แล้วก็ กับเทศกาลปีใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเจนนะครับ เจนำติดลูกค้าอยู่ตรงโน้นโอเคสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลวิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพรหมวิสัยนะครับ นี่กับเทศกาล คริสต์มาสนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะแล้วก็มาที่ห้างทองลูกชายห้างทองแม่ประเทือง3นะครับอยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพรหมพิสัยนะครับห้างทองลูกชายแม่ประเทืองก็เป็นร้านในเครือนะครับพี่น้องอันนี้ถ้ามาห้างบิ๊กซีต้องมาที่ห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับพี่น้องแล้วก็ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะครับถ้าเกิดจะมาห้างนี้เราก็ยังมีมาตรการคุมเข้มที่ว่าจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับสวมแมสทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปีใหม่เนี่ยใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วทางร้านของเรามีอะไรแจกแถมพิเศษบ้างนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับนี่สวัสดีเจ๊นำนะคะสวัสดีเจ๊นำแล้วก็สวัสดีทีมงานนะครับ ปีใหม่เราจะเป็นยังไงบ้างเรามีอะไรแจกแถมพิเศษ มี
ถ้าซื้อสินค้าก็จะมีของแถมทุกรายการ
ถ้ามาใช้บริการกับเรานะครับมีของแถมทุกรายการพิเศษเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงปีใหม่เห็นว่าเจ๊นำจัดทองมาเต็มเลยเอาแบบว่าเพราะว่าลูกค้าจะมากันเยอะนะครับนี่อยากให้ค้าขายกำไรร่ำรวยต้องดูกำไรสวยๆค่ะปีใหม่ปีใหม่ นี่นะครับ
เริ่มตั้งแต่อะไรดีคะ
ขอชมกำไรกำไร
สองสลึงก่อนเนาะนะคะ
จ้า อ๋อเรามี2สลึงด้วยนะคะนี่กำไรอ๋อกำไร2สลึงก็ไม่แพง น้องเจนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ๋อนี่คือวงละ2สลึง
ใช่ค่ะ
ราคาวันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับวันนี้
ก็
อ๋อ14,000 4,000ต้นๆเนาะอ๋อก็ถือว่าทองลงเยอะเลย
ตัวนี้เป็นงานทองคำขาวค่ะ
โอ้สวยมากสวยมากสวยมากอ๋อมีแต่งเหมือนเป็นประกายเพชรเลย
ใช่
โอ้สวยมากๆอ๋อนี่คือ2สลึง 50 ตังค์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะกำไร
แล้วมีอันนี้แบบเรียบ
อันนี้จะเป็นเรียบ
ๆเป็นงานเรียบๆใส่คู่กันอันนี้ข้างละ2สลึง
ๆได้ค่ะ
จ้าโอ้สวยสวยสวยนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้กำไรใส่กำไรค้าขายร่ำรวยนี่ช่วงนี้เราต้องใช้ อะไรนะต้องใช้ กำลังใจและไสยศาสตร์ช่วยในช่วงโควิด <laughs> โอ้เศรษฐกิจแบบโอ้ยแย่พี่น้องแต่ว่ากันต้องทำใจกันไปมันทั่วโลกนะครับทั่วโลกนั่นแหละเอาแต่ว่าถ้าตั้งใจอยากจะซื้อทองแล้วก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับได้เก็บเงินด้วยแล้วก็ได้ของมงคลสวยงามนี่กำไรก็ค้าขายกำไรเสริมโชคลาภบารมีเข้าไปอีกนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำหนักเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้จะเป็น1 บาทค่ะ
น้ำหนัก1 บาทนะครับมีแต่สวยๆน้องเจนโชว์หน่อย โอ้อันนี้เป็นหัวบัวสวยสวย
ใช่ สวยงามมาก
โอ้แบบตันๆเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ดูไม่ใหญ่ดูแน่นดีนะครับดูแน่นดูแข็งแรง
เรียบ
นี่
ก็จะมีตัวนี้
นี่วงนี้สวยมากวงนี้สวยมาก อืมสวยมากๆแล้วก็สวยมากๆเลย โอ้เป็นงานสองสี
ตัวนี้จะเป็นงาน ใช่ค่ะ
งานแต่งทองคำขาวนะครับ พิเศษเลยวันนี้1 บาทราคาประมาณเท่าไหร่ครับวันนี้
เป็นตัวนี้ 27,000ค่ะ
27,000หน่อยๆเนาะนะครับรวมกับเน็ตไป เนาะ โอ้ตัวนี้ก็งานละเอียดนะครับ สวยมากสวยมาก จ้ะโอ้อันนี้คนแขนใหญ่หน่อยนี่นี่อันนี้วงใหญ่วงใหญ่
อันนี้ เรียบ สำหรับคนแขนใหญ่นะคะ
เรียบเรียบวงใหญ่นี่วงใหญ่หน่อย จ้า อันนี้เป็นกำไรนะครับกำไร จ้า
2 บาทนะคะ
มี2 บาทก็มีนะครับ เพราะว่าเพื่อใส่สอยแขนเบื่อแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นกำไรก็ได้นะครับพี่น้องถ้าไม่ซื้อใหม่ก็มาเปลี่ยนมาเพิ่มน้ำหนักได้นะครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้สวยมากเลยอันนี้อ๋ออันนี้วงละ2 บาท
ใช่ค่ะ
อืม
อันไหน
วงละ2 บาท
อันนี้2 บาทค่ะ
จ้า โอ้สวยมากเป็นงานลงยาเป็นดอก
ใช่
กล้วยไม้ อ่า
สวยค่ะ
สวยมากสวยมาก
2 บาท
โอ้งานละเอียดมากเลย
ก็จะเป็นตัวนี้
อันนี้ก็เรียบโก้ดีนะครับเรียบโก้ดี ขอดูด้านหน้าหน่อยด้านหน้าหน่อย นี่สวย สวยมากสวยมาก ครับ นี่
แล้วก็แบบนี้ค่ะ
นะ อันนี้เดี๋ยวดู
ตัวนี้จะ เป็นดอกยาดอกเงียบก่อน
อ๋อน่ารักน่ารักน่ารัก สวยมากแผงหน้า
อันนี้จะเป็นดอกเดซี่
ดอกเมสซี่อ๋อ จ้า
สวย
นะครับแล้วก็แวะมาชมของจริงกันได้นะครับที่ห้างทองแม่ประเทือง3นะครับโดยเจ๊นำเนาะอยู่ที่ห้างบิ๊กซีอัศวรรณพรหมวิสัยนะครับเราเปิด9 โมงเช้าปิด1 ทุ่ม มีธุระเลิกทำก็มาได้เลยนะครับมาเฉลิมฉลองมาใครมาซื้อของก็แวะมาดูทองกันได้นะครับลายใหม่ๆสวยๆมาตลอดนะครับวันนี้ขอบคุณเจ๊นำแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับห้างทองแม่ประเทือง3นะครับขอบพระคุณนะครับปีใหม่มานะครับที่นี่มีของแจกของแถมพิเศษเลยนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะนะครับขอบคุณนะครับ โอ้ยแม่ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับนี่หลงทางพูดมาจาก นี่นะครับแยกพญานาคเนาะโรงพยาบาลพิสัยเวชนะครับแล้วก็ตรงมานี่เรื่อยๆนะครับทางพูดจะไปนี่วัดพิรมยารามแล้วตอนนี้มีสั่งตึกใหม่นะพี่น้องเนาะพลพิสัยกันจะเริญขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้เห็นกิมตุ้งแบบนี้อันนี้เป็นก้อนทองกิมตุ้งนะครับนี่เขาจะเรียกว่ากิมตุ้งนะครับพี่น้องแล้วก็จะพามาชมทองสวยๆที่ห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับเพราะว่าตอนนี้มีทองเข่ามาใหม่หลายแล้วก็ จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่ว่าหลายคนอยากจะซื้อทองออมทองผ่อนทองเพราะว่าทองลงหลายนะครับพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปชมกันเลยนะครับนี่ สวัสดีเจ๊เกตนะคะ มา อ๋อเห็นในเฟซก็เลยตามมาดูเลยเห็นบอกว่าทองเข้าเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะของเข้าเยอะเลย
อ่านี่อุ้ยกองแบบเยอะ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 
ให้เลือกได้เยอะเลยค่ะปีใหม่มีเยอะ
อ่า นะครับทองลงด้วยใช่ไหมคะเจ๊ช่วงนี้
ใช่ค่ะปีนี้ดีนะคะทองลง
อ่าเนาะทองลงใส่ปีใหม่ตา
ให้ลูกค้าได้ ซื้อฝาก
ครับ
ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองด้วย
อ่าเห็นเมื่อเช้าที่ว่าลงเป็นไอ้ไข่นะครับเจ๊
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นงานสั่งทำนะคะ
อ๋อ อ๋อเป็นงานสั่งทำครับ
ใช่ค่ะจะเป็นออเดอร์พิเศษ
อืมครับเดี๋ยวนะครับอ๋อเป็นออเดอร์พิเศษงานสั่งทำอ๋ออันนี้ก็เป็นไอ้ไข่ตรงกลางน้ำหนักรวมเท่าไหร่ครับอืม
ใช่ค่ะ น้ำหนักรวม1 บาทนะคะแล้วก็ตัวตะขอแล้วก็ตัวจี้กรอบเนี่ยค่ะประมาณ1
อ๋อ ครับ
สลึง
อ๋อ อ๋ออ๋อตัวเส้นนี่1 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้อ๋อตัวนี้กับตัวขอบนี่ประมาณหนึ่งสลึงอ๋อก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
หนึ่งบาทกับหนึ่งสลึงอันนี้คืองานออเดอร์พิเศษ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าอยากได้ก็มาสั่งได้ที่นี่
อยากได้ก็สั่งได้ค่ะ
อ่า นะครับ
ถ้าเกิดมีไอ้ไข่ที่เราบูชาไว้อยู่แล้วยิ่งดีเลยค่ะเพราะเป็นของของเราเลย
ครับ อ๋อครับก็เอามาเสริมได้เลยอ๋อเดี๋ยวเราทำให้ได้
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีก็บอกทางร้านให้ค่ะเดี๋ยวเป็นธุระจัดหาให้ได้
อ่าได้ของแท้ของจากวัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะของแท้เลย
ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็มีแหวนด้วยเหรอครับไอ้ไข่
อย่างถ้าลูกค้าชอบคอลเลกชันไอ้ไข่อะค่ะ
อ่า อยากได้แบบว่า
ก็จะมีแหวน
เอาไว้เป็นค้าขายร่ำรวยเฮงๆให้โชคให้ลาภอันนี้เป็นแหวนเลยเนาะ
ค่ะมีจี้ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นงานเลเซอร์รูปไอ้ไข่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นแวบๆอยู่ก็ดูเป็นงานแฟชั่นด้วยแล้วก็ได้ของมงคลด้วยแล้วก็นี่เป็นจี้ไอ้ไข่ แล้วก็มีหลายคนถามหาแหวนพญานาคนะครับนี่มาแล้วแหวนพญานาคสวยๆนะครับ
พญานาค
อืมนี่จะเป็นแหวนพญานาคนี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ โอ้สวยมากเลยสวยมากนี่นะครับเดี๋ยวดูทองใหม่กันนะครับ
ได้ค่ะ
อืมนะครับ
อย่างตัวนี้ค่ะพี่โอตัวนี้จะเป็นข้อมือสองสลึงที่มาใหม่
โอ้ดูเส้นใหญ่
ใช่ค่ะบาง
นี่คือสองสลึงทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สองสลึง
อ๋อมีงานส
งานีสีงานเพชร
ครับ อืม โอ้เดี๋ยวนี้ทำสวยมีงานเพชรด้วยอืมครับ
ใช่ค่ะงานตุ้งติ้งงานอะไรก็มี
ครับอันนี้สองสลึงครับเยอะเลยมีเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับแวะมาชมได้ที่ร้านนะครับนี่
เพชรใช่ค่ะ ช่วงนี้จะเข้ามาเยอะหน่อยค่ะปีใหม่ก็เลย
ตา รับปีใหม่รับปีใหม่
ไปขนมาเลยค่ะจากเยาวราชเลยค่ะ
นี่พิเศษเลยนะครับอ๋อแล้วเส้นใหญ่ๆนะครับเจ๊นี่
เส้นใหญ่ๆตัวนี้อะค่ะตัวนี้จะแค่2 บาทเองนะคะ
อ๋ออันนี้นี่นี่หลายคนอ้าว
ใช่อย่างใครชอบใหญ่ๆซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่เส้นใหญ่หน่อยไปวัด่
ตา เนาะ นี
ตัวนี้ก็จะเป็นงานมาใหม่
สวยครับสวยสวยให้ผู้ใหญ่คนใส่ผู้เฒ่าใส่ไปวัดโอ้ดูดีครับมีงานบุญงานอย่างปีใหม่นี่สวยงาม
ใหญ่
เนาะ
ๆค่ะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมเอามาเปลี่ยนเส้นใหม่ก็ได้ถ้าไม่ซื้อใหม่
ใช่ค่ะเปลี่ยนเส้นใหม่ก็ได้ใส่ใหม่ๆปีใหม่ให้ตัวเองรางวัลให้ตัวเอง
<laughs> อ่า ในปีใหม่จ้า ครับแล้วก็อีกหลากหลายเลยเอาขอดูทางนี้ด้วยครับเจน
ตัวนี้ก็จะเป็นสร้อยคอ1 บาท
โอ้1 บาทก็เส้นใหญ่
จะเป็นลายยอดนิยมค่ะพี่โอ
ครับมีลายโซ่ โอ้ลายกระดูกงูนะครับ มีลายห่วงสวยงามโอ
อย่างตัว2
้
สลึงมาใหม่เซตนี้ก็สวยนะคะ
จ้า นี่2 สลึงเนาะ
อันนี้2 สลึงที่แบบใครชอบแบบตัดลวดลายนิดนึง
ครับ มีแต่งลายหน่อยนี่สวยสวยสวยอันนี้แฟชั่นใหม่
มีแต่งลายนิดนึง ค่ะ
อันนี้ก็ดูเส้นใหญ่พอดีนะครับพอดี นี่สวยๆนะครับ
2 สลึง
ครับ นี่ช่วงนี้ก็ช่วงทองลงด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทองลง
แวะมาชมทองใหม่ๆสวยๆจากเยาวราชโดยตรงนะครับเจ๊เกตบินไปเอามาเองเลย
บินเดียวเองเลยค่ะเลือกเองกับมือทุกชิ้นเลยนะคะ
ครับครับแล้วก็ฝากกิจการใหม่ด้วยค่ะเจ๊
อ๋อฝากกิจการใหม่ด้วยนะคะจะเป็นงานปูนผสมเสร็จนะคะแบรนด์ CPAC
อ่า อ่า อ่า
CPAC แท้เลยค่ะรับรองปูนเข้มเต็มคิวและบริการด้วยใจจริงๆค่ะ
ครับ ครับ นี่มีส่งถึงที่เลย
ใกล้ไกลส่งหมดค่ะ
พิเศษเลยนะครับ
สอบถามราคาได้นะคะถ้าเกิดบอกว่ามาจากเพจนี้เดี๋ยวจะลดให้ราคาพิเศษเลยค่ะ
นี่พิเศษเผื่อจะอยากต่อเติมบ้านหรือว่าทำอะไรปีใหม่ก็ นี่ไปติดต่อได้นะครับ CPAC แม่ประเทืองนะครับในเครือของแม่ประเทืองแล้วก็อยู่ที่ใกล้ๆกับ
แถว
ทางเข้าบ้านนาเพียงน้อยจ้านะครับพี่น้องฝากไว้นำด้วยครับเด้อพี่น้องเอาหนึ่งใน
บ้านนาเพียง
กิจการใหม่ของในเครือของแม่ประเทืองนะครับ CPAC นี่อยู่ตรงทางปากทางเข้าบ้านนาเพียงน้อยนะครับพี่น้องแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ทองสวยๆก็แวะมาได้มาหาเจ๊เกตได้ที่นี่นะครับกับห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวยงามครับ